แกงหน่อไม้สร้างไพรพี่น้อง แกงหน่อไม้สร้างไพรเป็นหน่อไม้บ้านไพรบ้านนะจ๊ะ ได้มาหน่อหนึ่งเมื่อวาน ยายกานอยากกินหลายก็เลยแกง ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง หมากผักไส่ ใส่หมากผักไส่ลงไปนำ คั่วลั่วเลยบัดนี้ แกงหน่อไม้แต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ ยายกานได้มาหน่อหนึ่ง <laughs> เอาอยู่ข้างบ้านนี่แหละ <laughs> อุ้ย อัวลั่วเลย หน่อไม้สร้างไพรหรือว่าหน่อไม้ไผ่บ้านบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แซ่บเด้อ ยายกานต้มน้ำเดียว แกงอุจุหม้อหนึ่งพอดี หม้อน้อยหนึ่งพอดี แซ่บๆเลยจ้ะ